สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนี่ต้น มาตูก้านะครับมาจะนำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับซึ่งที่นั่นเขารู้นะมาตูก้าดอกสุดยอดน้ำผึ้งครับเป็นราชินีของน้ำผึ้งนะสุดยอดเลยครับดอกมัน ผึ้งนะครับตอนนี้ผมสั่งมาจากกรุงเทพนะครับซึ่งอาจารย์ได้ส่งมาให้ผมนะครับผมท่านผู้ชมนี่ครับผมมี3ต้นนะครับมาตูก้านะดอกสีชมพูนะครับผมลองนี่ในกระถางนะครับ อย่าใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเสมอไม่ได้นะครับ15 15ต้องใช้กับ กากมะพร้าวกับ มูลวัวหมักแล้วนะครับผมท่านผู้ชมผมมีอยู่อีกต้นหนึ่งครับผมทดลองครับท่านผู้ชมผมทดลองปลูกลองดินนะครับผมเนี่ยครับมาตูก้านะครับมาตูก้าผมว่าน่าจะเป็นแหล่งแรกของภูเก็ตนะครับ มาตูก้าที่ลงดินนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับผมลองทดสอบดูครับว่ามันจะออกดอกไหมสีชมพูครับผมไม่ใช้ปุ๋ย15 15นะครับผมจะใช้มันนี่ครับปุ๋ยอินทรีย์กับมะพร้าวนะครับผม แล้วก็ให้น้ำนะครับเป็นสุดยอดของราชีน้ำผึ้งนะครับซึ่งผึ้งชอบมากเลยครับผม